ดูชื่อตอนเราก่อนนะครับแหมวันนี้มีนะคนเข้ามารอทำแบบทดสอบเรา <laughs> ที่แท้ไอ้ที่เรียกไป100,000เนี่ยเป็นว่าเจ้าหนี้แม่งสะกิดนี่เอง <laughs> นะ
หัวข้อของเราคือขายดีมีกำไรแต่เงินสดไปไหนหมดคำถามแรกคือ เงินสดคืออะไรครับพูดถึงเงินสดแน่นอนว่าหลายคนก็คิดถึงเงินฝากธนาคารด้วยอันนี้เราเหมารวมง่ายๆครับทุกอย่างคือเกี่ยวข้องกับธุรกิจที่ต้องใช้เงินหมุนเวียนแล้วกันเราเรียกว่าเงินสดทั้งหมดข้อแรกครับร่วมกันลงทุนเพิ่ม
ครับผม
100,000 มันกระทบเงินสดยังไงบ้างฮะ
ก็คือสำหรับข้อนี้นะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือทุกคนตอบถูกเหมือนกันก็คือเงินสดเพิ่มนะคะ แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งอ่ะก็จะเป็นทุนที่เพิ่มขึ้นของกิจการด้วย
ครับ
เพื่อให้เคลียร์นิดนึงนะขออนุญาตขยายผมเห็นบางคนตอบเงินสดลดเนี่ยผมเข้าใจว่าตอบว่าลดเพราะว่าคิดว่าเราเอาเงินเราออกไปเราเคยมองว่าเราเอาเงินสดลดแต่ว่าในอันที่เราบอกว่าเพิ่มเนี่ยคือเรามองในมุมกิจการนะเหมือนที่เมื่อกี้พี่หนุ่มบอก
อืม
ใช่ เพื่อนถามบอกกูนึกมึงจะเอาไปลงทุนที่ไหนได้นะครับโอ้
ใช่ เอาไปจ่ายคืน 50,000 บาท
เอาละ
ขอเฉลยข้อนี้ก่อนละกันนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือแน่นอนว่าเงินสดลดแน่นอน 50,000 บาท แล้วก็หนี้ของเราก็ลดลงไปด้วยอีก 50,000 บาทนะคะ
สมมติว่าลูกหนี้ที่เกิดแหมเรียกว่าตามหามานานนะครับ
ครับผม
ตัดสินใจเอาหนี้มาคืน
สำหรับข้อนี้รับเงินจากลูกหนี้เนี่ยเงินสดเพิ่มแน่นอนนะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็เป็นสินทรัพย์ของเราเหมือนกันก็คือลูกหนี้เนาะที่ลดลงนะคะ
อ่ะอันน
มีการขายสินค้าเหรอ
ี้ขาย ขายสินค้าระหว่างปีแต่วงเล็บนะว่าลูกหนี้ 500,000
สำหรับเฉลยข้อนี้นะคะ ขายเกิดขึ้นนะคะ แต่ว่ายังไม่กระทบเงินสดเลย เพราะว่าเราเนี่ยขายเชื่อ พอขายเชื่อมันก็จะเกิดเป็นลูกหนี้เนี่ยจะเพิ่มขึ้นนะคะ
ครับ
แล้วอีกฝั่งหนึ่งพอเราขายได้แล้วอะรายได้เราก็เพิ่มนะคะ
นี่ครับจ่ายค่าแรงคนงาน 200,000
ลองมาดูกันค่ะว่าเฉลยคืออะไรนะคะลำดับแรกเงินสดลดแน่นอนนะคะ 200,000 นะคะ แล้วก็ค่าแรงคนงานเนี่ยเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับกิจการนะคะ เกิดเป็นค่าใช้จ่ายเกิดขึ้น 200,000 พร้อมๆกับเงินสดที่ออกไปนะคะ
สินค้าระหว่างปีมีต้นทุนสินค้าที่เกิดขึ้นระหว่างปีฮะแต่ว่าต้นทุนนี้ยังเป็นเจ้าหนี้อยู่ 200,000
การไปซื้อสินค้ามาระหว่างปีเนี่ย แล้วก็ขายไปแล้วด้วย เป็นต้นทุนนะคะ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับเงินสดนะคะ คำตอบก็คือ
ครับ
ไม่เกิดอะไรขึ้นกับเงินสดเลยนะคะ เพราะว่าเรายังไม่ได้จ่ายเงินสดออกไปนะคะ แล้วในส่วนของเจ้าหนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นคือมีเจ้าหนี้เพิ่มนะคะ แล้วก็อีกขาหนึ่งก็จะเป็นต้นทุนที่เกิดขึ้นนะคะ ตัวต้นทุนเนี้ย พูดไวๆก็คือมันเป็นค่าใช้จ่ายของกิจการนั่นแหละ เพิ่มขึ้น 200,000 บาทนะคะ นี
ข้อสุ่ดท้ายแล้ว
ครับ
จ่ายดอกเบี้ยเงินกู้
จ่ายดอกเบี้ยเงินกู้ 20,000 บาท จ่ายดอกเบี้ยเงินกู้ไป 20,000 นะคะ เงินสดลดแน่นอน 20,000 บาทนะคะ แล้วก็ดอกเบี้ยตัวนี้นะคะ เป็นดอกเบี้ยที่เป็นค่าใช้จ่ายของกิจการ ก็คือค่าใช้จ่ายจะเพิ่มขึ้น 20,000 บาท
เอาละฮะเราจะมาขมวดปม เรื่องราวทั้งหมดนะฮะ ที่ธุรกิจนี้ก่อขึ้นในช่วงเวลาประมาณสัก30นาทีที่ผ่านมานะครับผม
ครับ
ว่าสถานการณ์เป็นอย่างไรนะฮะ
<chuckles>
สรุปครับหน้าตาเป็นดังต่อไปนี้ใช่ไหมแต่
อืม
ใช่
นี่
นี่
นะครับผม
สำหรับอันนี้เราถามเนาะว่ารายการต่อไปนี้กระทบเงินสดยังไงแล้วก็กระทบกำไรกี่บาทนะคะถ้ารวมแนวตั้งคอลัมน์เงินสดนะคะเราก็จะได้เงินสดเหลือรวมทั้งหมด 30,000 บาทนะคะแล้วก็อีกคอลัมน์หนึ่งเป็นกำไรกำไรจะเกิดจากอะไรกำไรก็เกิดจากรายได้ลบด้วยค่าใช้จ่ายนะคะคิดเลขไวๆเนี่ยทุกท่านก็จะได้กำไร
ครับ
80,000 บาทเราก็จะพบว่ากำไรจริงๆอ่ะไม่เท่ากับเงินสดเสมอไปอะค่ะบางทีมีกำไรเยอะอาจจะมีเงินสดน้อยก็ได้นะอันนี้เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในธุรกิจนะคะ
ตอนนี้นะในช่วงนี้หลังจากนี้เรามาคุยเรื่องการบริหารกันนิดนึงดีกว่าเนาะจะได้รู้วิธีการบริหารจัดการนะครับ
วันนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่องว่าเฮ้ยเงินสดเนี่ยมันจำเป็นยังไงกับธุรกิจขนาดเล็กนะคะก็คืออยากให้ทุกคนเนี่ยลองแบ่งช่องเงินสดของเราเป็น3ช่องนะคะช่องแรกเนี่ยเป็นช่องใช้สำหรับดำเนินงานนะคะช่องที่2เป็นเงินลงทุนสำหรับต่อยอดนะคะแล้วก็ช่องที่3เนี่ยเป็นช่องใช้จ่ายเพื่อคืนเงินกู้นะคะ สำหรับเทคนิคการบริหารเงินสดนะคะในสไลด์นี้นี่เราจะแบบแชร์เทคนิค3เรื่องหลักๆนะคะในการบริหารเงินสดนะเรื่องแรกเป็นเรื่องของการแยกบัญชีค่ะเรื่องที่2ตั้งวงเงินสดย่อยแล้วก็เรื่องที่3กระทบยอดเงินฝากธนาคารนะคะแต่ละเรื่องเนี่ยแตกต่างกันยังไงลองมาดูกันนะคะเรื่องแรกเนี่ยเป็นการแยกบัญชีเป็นเบสิกพื้นฐานสำหรับการบริหารจัดการเงินสดที่เจ้าของกิจการต้องมีนะคะเริ่มต้นจากการแยกเงินส่วนตัวกับเงินธุรกิจก่อนนะคะเพราะว่าเงินเราอ่ะมันจะไม่ปนกับเงินธุรกิจนะคะแล้วก็ถ้าทำธุรกิจไปสักพักนึงเนี่ยเริ่มรู้สึกว่าเอ้ยอยากจะแยกบัญชีเพื่อรับเงินแล้วก็จ่ายเงินนะคะอาจจะเป็นคนละบัญชีกันก็ได้นะคะก็สามารถทำได้เพราะว่าการแยกบัญชีรับเงินเนี่ยเราก็ไม่ต้องมานั่งบวกในแต่ละวันเนาะว่ามีเงินเข้าเท่าไหร่นะคะเราเห็นยอดสุดท้ายเราก็รู้เลยว่าอ่ะเงินเข้ามาแล้วนะคะส่วนการแยกบัญชีจ่ายเงินเนี่ยข้อดีของมันคือเราสามารถกำหนดบัตเจตได้ค่ะว่าเราอยากจะจ่ายเงินสำหรับเดือนนี้สัก
อืม
500,000 นะก็กำหนดไว้เอาเงินไว้เท่านี้แล้วเราก็จ่ายออกจากบัญชีนี้ได้อันที่3เนี่ยก็คือถ้าสำหรับใครที่ทำธุรกิจออนไลน์เนี่ยจะต้องจ่ายเงินแบบบัตรเครดิตอย่างแน่นอนนะคะก็ให้แยกบัตรเครดิตนะคะสำหรับธุรกิจเอาไว้นะคะเพราะมันจะทำให้เรารู้ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะเราอ่ะมีหนี้ตอนปลายเดือนที่จะต้องเคลียร์กับบัตรเครดิตเท่าไหร่นะคะแล้วก็รู้ว่าค่าใช้จ่ายหลักๆของเราอ่ะมีอะไรบ้างนะคะตัวถัดมานะคะเป็นเรื่องของการตั้งวงเงินสดย่อยนะวงเงินสดย่อยก็คือเงินจำนวนน้อยๆนะคะที่เราแบ่งไว้ให้พนักงาน1คนที่เราไว้ใจหรืออาจจะมีพนักงานหลายคนก็ได้ถ้าเรามีหลายแผนกนะคะแล้วก็ให้เขาดูแลอาจจะเป็น สำหรับ 1 อาทิตย์นะคะ แล้วก็วิธีการ control ของเรา หรือวิธีการควบคุมที่ดีของเราก็คือว่าถ้าอยากได้ 5,000 ถัดไปเนี่ย คุณต้องเอาบิลมาเบิกให้ครบนะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการจดรายจ่ายให้ครบนะคะ
อืม อืม
แล้วก็เก็บใบเสร็จให้ครบนะคะ แล้วก็เรื่องสุดท้ายนะคะเป็นเทคนิคการกระทบยอดเงินฝากธนาคารค่ะ
อืม
ก็สำหรับใครที่มีเงินฝากธนาคาร เงินเข้าเงินออกเป็นประจำอะค่ะ บางทีอะเรา ไม่ได้สนใจว่าเงินมันจะเข้า Bank Statement ไหม เมื่อไรยังไงนะคะ ก็อาจจะทำให้เราหลุดก็ได้ พอมาเช็คอีกทีก็อาจจะไม่รู้เนาะว่าแบบเงินหายไปไหน แต่ถ้าเกิดว่าในฝั่งนึงเราจดบัญชีของเราไปด้วย แล้วเอามาเปรียบเทียบกันกับตัว statement นะคะ จะทำให้เรารู้ว่า เฮ้ย จริงๆแล้วอะ พี่แมทไม่เคยเอาเงินไปเข้าเลย หรือลูกค้าจ่ายเงินเซลล์มาแล้ว เซลล์ไม่เคยเอาบันทึกเข้า ไม่เคยเอาฝากเงินเข้าให้เราเลย เงินสดหายไปไหน พอรู้ว่าเงินสดหาย เราก็ไปตามถูกคนแล้ว ก็เป็นเรื่องของเทคนิคการบริหารเงินสด
อืม
3 เรื่อง แยกบัญชี ตั้งวงเงินสดย่อย แล้วก็กระทบยอดเงินฝาก